เห็นหรือเปล่า
ขึ้นยัง โอเคครับ ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตรงกับวันวิสาขบูชาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนะครับเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานท่านพูดเอาไว้ครับว่าจงดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน วันนี้นะครับ ทางกลุ่มคนที่ห่วงใยสังคมห่วงใยคนอื่น ก็ได้มาพูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นขับเคลื่อน ทำนำชีวิต ภารกิจเพื่อท้องถิ่นนะฮะในวันนี้แล้วก็ ก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านอดีตผู้ใหญ่นะครับหมู่แปดซึ่งเป็นผู้ใหญ่มา ยี่สิบ กว่าปีคือท่านผู้ใหญ่อุดมศักดิ์ไว้อย่างสูงนะครับที่มาเป็นกำลังใจนะฮะมาเป็นที่ปรึกษา ให้กับการตั้งกลุ่มครั้งนี้แล้วก็ทางพี่เล็กครับ ซึ่งเป็นเจ้าของนะฮะ รีสอร์ทชัยสิริแห่งนี้ คุณกบนะครับแล้วก็คุณชัยนะครับซึ่งเป็น เป็นทีมงานเป็นกำลังสำคัญ และแม้ว่าจะมี เท่านี้นะครับแต่นี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะเป็นการเริ่มต้นทำความดีเพื่อสังคม สังคมเลวทำให้คนดีท้อแท้ งั้นกลุ่มคนที่มานั่งตรงนี้เราจะสร้างสังคมใหม่ฮะ ให้เป็นสังคมที่มีคุณธรรม อ่าและในที่สุดคนที่ท้อแท้คนที่ปิดลิ้นชักนะเอาเอาอุดมการณ์เข้าลิ้นชักตัวเองใส่กุญแจไว้ก็จะเปิดอุดมการณ์ออกมานะฮะเข้ามาร่วมเดินในเส้นทางสายนี้นะครับเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะแต่เราทำเพื่อเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมตรงตามที่พระเจ้าท่านพูดไว้ว่าดำรงตนเพื่อประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่านแล้วเราก็จะไม่รอ เพราะเราจะไม่ประมาทต่อชีวิต ชีวิตนี่มันแสนสั้นนะนั้นจะทำอะไรก็ต้องรีบทำก็เลยบันทึกภาพตรงนี้เอาไว้นะครับเป็น เขาเรียกว่าให้กับคนอื่นได้ดูที่ไม่ได้มาวันนี้นะครับ ทางฝ่ายสมาชิกนะฮะ มีใครอยากจะแสดงความคิดเห็นอยากจะพูดบันทึก ประวัติศาสตร์ทางนี้ไว้ไหมครับ
เชิญคุณกบหน่อยค่ะคุณกบพูดหน่อยพูดหน่อยเร็ว
<laughs> คุณกบพูดอะไรไว้หน่อยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับขอ
พูดหน่อย
อ่า
ขอให้มันเดิน
กล้อง
อ่าก็
เดินเดินไปได้ ตอนนี้ต้องให้ผู้อาวุโส
อ่าเดินเดินเข้ามาหน่อยนิดนึงอ่า
ต้องให้ผู้ผู้อาวุโสเอ
ช้าๆ ผู้ใหญ่มีความเห็น่ไงฮะว่า
อ มี ช่วยช่วยช่วยแนะนำความเห็นหน่อย
ถ้าเราจะทำกลุ่มทำนำชีวิตเพื่อเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อสังคมเนี่ยครับ
ก็ ยินดีครับที่ได้มาร่วมกลุ่ม คุณธรรมนำชีวิต ซึ่ง คุณเชิดชัย ได้กล่าวเบื้องต้นไปแล้วครับ
ครับ
จริงๆตำบลมิตรภาพก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ยังมีกลุ่ม คุณธรรมนำชีวิตนี่ พา บุคคลผู้บริหารต่างๆ กลุ่มต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลมิตรภาพนี่ มีคุณธรรมประจำ อย่างน้อยก็ ปฏิบัติ ตน ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมแล้วก็ส่วนรวมแล้วก็ครอบครัว มีผล ถึงเพื่อนบ้านผู้ที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะใช้ประโยชน์จากกลุ่มนี้ เพื่อ เอาไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ที่ที่ เห็นมิตรภาพได้เจริญก้าวหน้า โดยมีคุณธรรม ซึ่งคุณธรรมนี้ก็ได้เรียนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะ วิชาศีลธรรม นำไปปฏิบัติถ้าใครปฏิบัติศีลธรรมได้ก็ ถือว่า เป็นคนที่ดีแล้วก็เป็นที่ผู้ที่เคารพนับถือสังคมก็เคารพนับถือเพื่อนบ้านก็เคารพนับถือครอบครัวก็เคารพนับถือ ก็มีหลายอย่างนะคุณธรรมนี้อาจจะเป็นความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตน เป็นที่เชื่อถือได้เป็นที่ไว้วางใจต่อเพื่อน ในตำบลมิตรภาพเพื่อนบ้านแล้วก็ครอบครัวลูกหลานของตัวเอง ถ้าใครนำไปปฏิบัติได้ก็ ครอบครัวจะเป็นสุข หมู่บ้านก็จะเป็นสุขขยายวงกว้างไปนะครับตำบลสังคม และก็ประเทศชาติก็จะเจริญก้าวหน้า ด้วยคุณธรรมที่มี ที่นำไปปฏิบัติ
ครับ
ก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
พี่เล็กในฐานะที่เป็นเจ้าของสถานที่นะฮะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นวันสำคัญด้วยเนาะ
อ๋อ
ในการสร้างบุญร่วมกัน
พี่พี่พี่ก็ต้องการให้ให้ให้กลุ่มทำเหมือนที่กับคุณ เอ่อคุณลุงผู้ใหญ่บ้านน่ะนะคะพูดมาแล้วพี่อยากทำให้สำเร็จเพื่อพี่ต้องการให้หมู่บ้านของเราเนี่ยเจริญขึ้นไปก่อนจากหมู่บ้านก็ไปเป็นจังหวัดจากจังหวัดก็ไปเป็นประเทศจะได้ไม่ต้องรบราฆ่าฟันกันเหมือนทุกวันนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะขอให้กลุ่มเนี้ยทำงานสำเร็จค่ะ
ครับ ก็อย่างที่ว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองกำลังปฏิรูปนะฮะปฏิรูปบ้านเมืองก่อนเลือกตั้งแต่เรามาปฏิรูปตัวเองก่อนแล้วเราไม่ปฏิรูปเฉพาะตัวเองเราจะปฏิรูปชุมชนของเรานะเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนนะในที่สุดแต่ละชุมชนแต่ละจุดทั่วประเทศทำอย่างนี้ประเทศชาติก็ปฏิรูปนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับถ่ายทำโดยฉัตรชัยมาราธอนกุ้งนะฮะ ขอบคุณมาก